สิงห์หนุ่มตะลอนทัวร์
พันธุ์พฤกษาฟาร์มเริ่มที่อุตสาหกรรมเนี้ย
โอเคคือจุดเริ่มต้นที่สนใจอินทผลัมก็เพราะว่า เราไม่เคยเห็นว่าอินทผลัมมันมีในอาเซียนมาก่อนในประเทศไทย
อืม
ไม่เคยเห็นสวนไม่เคยมีสวนมาก่อนแหละจากที่เราศึกษาดูนะครับแต่การนำเข้าเนี่ยมันเยอะ นำเข้ามาจากอาหรับเนี่ยเยอะมากปริมาณมหาศาลเราก็เกิดไอเดียว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่มีสวนเองในบ้านเราเพราะอินทผลัมนำเข้ามันแพงการขนส่งแต่จริงๆอินทผลัมที่ต่างประเทศมันไม่ได้แพงหรอกครับในถิ่นกำเนิดเขา
อืม ที่ต้นทางเลยเนี่ยมันก็ประมาณ40-50
ต้นทางมัน ประมาณ40-50 บาทต่อกิโลนะ
ที่แพงคือการขนส่ง
เพราะว่าอินทผลัมมันเป็นผลสดเรากำลังพูดถึงอินทผลัมผลสดนะ
อืม ใบ
ผลสดเนี่ย
อ่า
ผลสดผลไม้สดเวลาขนส่งมาทางเรือไม่ได้
อ่าครับ
มันก็ต้องขึ้นเครื่องมาอย่างเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาขึ้นเครื่องมาถึงบ้านเรา จากโลที่นู่นโลละ40-50
โอ้
บาทมาถึงเรามันก็เป็นร้อยละ
อ๋อ
100 200อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ราคาสูง ในช่วงแรกๆแต่ตอนหลังๆเนี่ย พอเราปลูกในบ้านเราเองได้เนี่ย นะครับ เราก็ตั้งราคา เท่ากับราคาที่นำเข้ามา
อ๋อ
ทำให้อินทผลัมยุคแรกเนี่ยที่เริ่มปลูกกันได้เนี่ยมันราคาสูงใครๆก็มองว่ามันเป็นพืชที่
เอ่อ
ผลไม้ราคาสูง
คือคนไทยก็เลยมองว่าเป็นผลไม้ไฮโซไปซะอ่า
ใช่ไฮโซไป ไม่ได้แบบนั้น คือราคาที่แท้จริงอ่ะมันต้องให้ เขาเรียกว่าราคาสากลเนาะมันจะต้องเทียบเท่ากับราคาที่อาหรับไม่งั้นเราส่งออกไม่ได้ปัจจุบันนี้อินทผลัมมันมี
อ่า อืม
การปลูกในเมืองไทยเยอะผลผลิตมันเยอะ ราคามันก็ต้องลดลงอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าผล เมืองนอกเข้ามาเนี่ยเขาก็อยากมาขายในไทยนะเพราะว่า
อ่า
ราคามันสูงใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยเราพอของเขามาถูกกว่า เราก็ ต้องราคาลงมาเพื่อ
พอ พออุปสงค์อุปทานมันต่างกันปุ๊บเราก็เลยทำให้ราคาเราลง
ใช่ ลงพอลงเพราะอะไรเมื่อก่อนเราส่งออกไม่ได้นะส่งลำบากส่งไปมาเลส่งไปเวียดนามเนี่ยยากเพราะว่ามาเลเขาเอามาจากอาหรับถูกกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะทั้งที่ไทยเราอยู่ใกล้กว่าค่าขนส่งเราถูกกว่าแต่พอราคาเรามันปรับมาที่แท้จริงอะเทียบเท่ากับ ราคาที่มาจากอาหรับใช่ไหมฮะมาเลเซียเขาก็หันมาหาเราแหละ
อ่า
ปัจจุบันนี้ราคามันก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะในมุม ผมเองที่ปลูกอินทผลัมมานานเรารู้ราคาต้นทางรู้ราคาต้นทุนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเกษตรกรตอนนี้คนเกษตรกรไทยส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเฮ้ยอินทผลัมราคามันต
อืม
กต่ำเพราะจริงๆเขาเอาราคามาตรฐานตั้งแต่ยุคแรก
ตั้งแต่เดิมอ่าใช่ใช่
มาใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วจริงๆราคามันไม่ได้ตกไปไหน เพียงแต่ว่าราคามันมาสู่ราคาที่สากลมากกว่าที่จะสามารถส่งออกได้อย่างปีนี้เองเราเห็นเลย
อืม
มาเลเข้ามาซื้อ วันหนึ่งเป็น10 ตัน
อืม
เวียดนามมาซื้อที่นี่วันหนึ่งเป็น10 ตันที่เพราะราคามันไปได้ก็ต้องบอกเกษตรกรนะครับว่าจริงๆอินทผลัมเพิ่งเริ่มต้นนะธุรกิจอินทผลัมเนี่ย เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของไทยเนี่ยจริงๆมันเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่ส่งออกได้
อืม เพิ่งเริ่มต้น
ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอส่งออกหรอกตอนนี้โดยเฉพาะปีนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยดูปีหน้านะครับ ว่าเราสามารถเปิดเข้าจีนได้ เป็นเรื่องเป็นราวแหละ
คือตอนนี้ตลาดจีนมาจ่อแล้ว
มาจ่อแล้ว เอาเวียดนามกับมาเลตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่พอส่งเขา
โอ้แสดงว่า จริงๆผมคิดว่ามาเลอะไรพวกอินโดจะปลูกได้ไม่ได้นะ
ปลูกไม่ได้ ปลูกไม่ได้
เขาไม่ชอบ
อินทผลัมเป็นพืชที่ปลูกได้ปลูกมีต้นได้ปลูกโตได้แต่เขาไม่ออกดอก
อ๋อ
เพราะความชื้นอุณหภูมิในอากาศเขาไม่ได้
อย่างบ้านเราเหมาะกับภาคไหนบ้างครับ
มันเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ราชบุรีขึ้นไป ขึ้นทางเหนือนะภาคใต้ทั้งภาคอ่ะไม่ได้อยู่ละ
ไม่ได้เลย
ปลูกเอาต้นประดับได้ มาเลเซียอินโดนีเซียปลูกไม่ได้
เราก็เข้าใจว่าทางพวกประเทศที่เป็นพวกมุสลิมน่าจะปลูกได้เยอะเนอะกับมันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศแล้วก็อะไรด้วยขออีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งให้เกษตรกรฟังว่าไม่ต้องเสียใจนะ50
ครับ ไม่ได้
บาทเนี่ย
คือจริงๆอันนี้มันเป็นราคาสากล
อืม
ที่อาหรับเขาก็ทำราคานี้ อาหรับถูกกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับหน้าสวนราคาโลละ25 บาท30 บาท
โอ้
เท่านั้น นะครับหน้าสวนนะแต่เขาอยู่ได้เขามีเทคโนโลยีในการลดต้นทุนแต่บ้านเราเกษตรกรไทยก็เหมือนกัน คือเราจะต้องลดต้นทุนการผลิตเราให้ได้เพื่อที่เราจะส่งออกได้อย่างปีนี้ชัดมากเลยคือพอราคามันต่ำลงมามาถึงที่มาเลเอาตู้คอนเทนเนอร์เอาเทรลเลอร์มากันเพราะอะไรเพราะว่าทำไมปีก่อนๆเขาไม่มาเพราะราคามันแพงมันไปตลาดเขาไม่ได้
อ่า อ่า มันแพง ขอแนะนำอีกนิดนึงคุณนุเนี่ยแห่งพันธุ์พฤกษาเนี่ย แปรรูปครบวงจรนะครับมีทั้งไซรัปมีทั้ง
น้ำอินทผลัม
น้ำอินทผลัมโอ้เยอะมากขอบคุณมาก
ครับ